ไปนะ
ค่ะ
สองใบเถา
ใครเขียน
หนู
โอ้ย
เขียนมาแล้ว
กี่ทุ่มแล้วยะ
ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มค่ะ
หนูจะกินอะไรคะ
อยากกินทุเรียนค่ะ
อืมอ้วนนะคะ
กินแล้วก็จะไปห้าใส่ปาก เอ้ยห้าใส่ดังยัดเลยค่ะ
อุ้ย
อุ้ยมีกี่เม็ด
มีสองเม็ดค่ะ
วันนี้เธอจะนอนกับใครคะ
วันนี้จะนอนกับยาแตงกับยาอ้อยค่ะ
บุ้ยนอนตรงกลางใช่ไหม
จะนอนทั้งคู่ค่ะ
กินเม็ดหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เอามาให้แย้วอยกินด้วย
ไออยู่นะ
นี่ค่ะ เราอิ่มแล้วหนูชิมเฉยๆแต่อร่อ้ยมากเดี๋ยว
โอ ย
ยินไหม อุ้ยเม็ดใหญ่เลยวะเอาไป
สี่ สี่ทุ่มอ่ะ
เอาไป
ฮะ
โอ้ยเหลือไว้ให้
กินเลยค่ะย่า
หลานน้อย มานอนน้ำบัดนี้พากินท่านได้นอนอยู่ป่านนี้แม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สำรวจ
ได้ใช่ไหมตอนอยู่บ้านหนูก็เป็นแบบนี้แหละ เปิดตู้เย็นทั้งคืน
โอ้จะมาเพิ่นอยู่บ้านโทรไปรับไปงานเด็กๆย่ามีอะไรกิน
อืม
ถ้าหิวดอกวะ
มึงจะมากินอะไร
กินส้มตำ
อืม
เอ้า โอ้เพิ่นเพิ่นไม่กิน เขาเขามาร์กหน้าเขาเลยไม่กินอาย ส้มตำเขาตำตำไทย ไม่รู้ว่าเขาตำส้มตำนะก็เดินลงไปเฉยๆ อายเราบอกไปด้วยสั่น
ทำไมเขา
ย่าปล่อยย่าอ้อยอยู่คนเดียว
ออกมาหืม หายกันหมดเลยบอกอยู่เป็นเพื่อน
ค่ะ
สองใบเถา
ใครเขียน
หนู
โอ้ย
เขียนมาแล้ว
กี่ทุ่มแล้วยะ
ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มค่ะ
หนูจะกินอะไรคะ
อยากกินทุเรียนค่ะ
อืมอ้วนนะคะ
กินแล้วก็จะไปห้าใส่ปาก เอ้ยห้าใส่ดังยัดเลยค่ะ
อุ้ย
อุ้ยมีกี่เม็ด
มีสองเม็ดค่ะ
วันนี้เธอจะนอนกับใครคะ
วันนี้จะนอนกับยาแตงกับยาอ้อยค่ะ
บุ้ยนอนตรงกลางใช่ไหม
จะนอนทั้งคู่ค่ะ
กินเม็ดหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เอามาให้แย้วอยกินด้วย
ไออยู่นะ
นี่ค่ะ เราอิ่มแล้วหนูชิมเฉยๆแต่อร่อ้ยมากเดี๋ยว
โอ ย
ยินไหม อุ้ยเม็ดใหญ่เลยวะเอาไป
สี่ สี่ทุ่มอ่ะ
เอาไป
ฮะ
โอ้ยเหลือไว้ให้
กินเลยค่ะย่า